คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ค่ะปู
ครับกราบนมัสการครับปู่คร
เออเจริญพรเจัริญพร
บ
โอ้
ครับผม
เลขปูแม่นอีหลีเป็นคำนวณเนาะค่ะ
อืม
เข้าบนล่างเลยนะ
พระ
เลข
ปู่เนาะ
ธุดงค์เลขล่างเนาะค่ะ FC รอกันเยอะเนาะค่ะ
เลขล่างเลขนิมิตนิมิตแหน่หยังแหน่แล้วบัดนี้ก็ บ่เกี่ยวกับคำนวณเพราะว่าฝันคู่มื้อคู่มื้อก็เลยจับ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 ใส่จังซี้นะ
ครับ
ค่ะ
จับใส่มันก็เลยได้หลายโต
อื
ตั้งแต่นั้นมาก็
ม
ฝัน มีแต่ผู้หญิง มีออกมาหาผู้หญิงมาหาจังซี้นะ
ฟัน
ครับ
ก็เลยว่า4นี่ บนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้ววิ่งนี่บัดนี้วิ่งก็วิ่งให้วิ่ง4นะ
โอ
อื้
4นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อีกทั้งบนทั้งล่างติดบนล่างงวดนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ม
ผู้ใดมักวิ่งมักนั่นก็ไป วิ่งเลย บ่ขาดทุน
อันนี้งวดที่เท่าไหร่ครับปู่ครับ
งวดที่
วิ่งสี่
งวดที่9 แล้วติดกันเลยใช่ไหมครับ
9 ใช่ ใช่ติดกันเลยติดกันเลย
อืม
วิ่งสี่เนาะค่ะปูผู้
ติดกัน
วิ่งสี่
ยิ่งมาหาญาติโยมมาหาหลายเนาะค่ะในความฝัน
เออแม่นมาแล้วก็ฝันเห็นพระเห็นหยังมาซี้นะก็เลยจับนี่ฝันพระเป็น คือสิเป็นตัวนี้จับเป็นโยมผู้หญิงมาสิมาหลายมากราบมาไหว้ใส่สูทขาวมาซี้นะ
ใส่ชุดขาวมา
ก็เลยมั่นใจว่าบนล่างนี่ ติด4มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
มาแน่นอน
ค่ะ
บ่พลาดซี้นะ
ก็คือวิ่งนี้ให้วิ่งสี่เลย
วิ่ง 4เลย
วิ่งสี่
สี่บน
บนล่าง
งาม
บนล่างใช่
บน
แล้ว
ไหมครับโอ้
ล่างเลย บนล่าง
ครับ
ค่ะปูก็มีแนวบอดบุญ FC บ่ค่ะปูสร้างหยังอยู่ก็
อืม สร้าง
บอกบุญเพิ่นได้เด้อจ้าเพื่อเพิ่นอยาก
ตอนนี้ ห้อง
ทำบุญนำปู่
ห้องน้ำ6ห้องประมาณศาลานี่ก็70%แล้ว
ครับ
ค่ะ
ศาลานี่ก็70%ซี้นะ
ค่ะมีโชคมีลาภเนาะ
อืม
โชคมีลาภมาค่อยมาสร้างมาใส่กัน
กำลังสร้างห้องน้ำนะปู่เนาะ
อืม
สร้างห้องน้ำสร้างศาลา 6
หกห้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
ห้อง
แล้วก็ศาลา
ห้องยังไม่เสร็จ ศาลาก็สร้างไป 70% แล้ว
โอ
ค่ะ
้
เหลืออีก30ก็เสร็จ
ครับ
ศาลานะ
อื
หมด
ค่ะคันผู้ใดสิทำบุญก็จั่งโทรมาเอาเบอร์
ม
อืม
นำแอดมินก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
นั่นล่ะ
สิได้มาถวายด้วยตัวเอง
เป็นนิมิตฝันเนาะปู่เนาะเป็นนิมิตฝันภูมิที่วัดเราหรือว่า
เป็นนิมิตฝัน ภูมิที่วัดนี่แหละ
โอ้
ใช่ภูมิที่วัดเรามัน
เป็นป่าช้าเหรอครับปู่
ป่าช้าป่าช้า
ปราสาทมีแต่ป่าพู้นเนาะทาง
แม่
ป๊าด
พู้นเนาะ
เป็นป่านะครับเนาะ
อืมป่าคักป่าแน่
ป่าช้า ป่าช้า สามหมู่บ้านก็มาเผาที่นี่
ครับ
ผีบ่มาบอกเลขบ่ปู่
เขา
ก็ มาย่างนำกุฏิอยู่ย่างตี 1ตี 2ใส่รองเท้าแตะย่างก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กธรรมดานะก็แผ่เมตตาให้ก็หายไปจังซี้นะ
โอ้อันนี้ไม่ได้ฝันไม่ได้นิมิตใช่ไหมครับปู่
อ๋อ
เป็น
ได้ยินเลยใช่ไหมครับ
มาจริงๆเลยมาจริงๆมาหา
มาจริงๆ
แล้วก็ พระอยู่กุฏิอย่างนี้ก็มาเคาะ ท่านมาอยู่ใหม่มาเคาะหน้าต่างป๊อกป๊อกป๊อกท่านออกมาท่านก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่
โอ้
อย่าเบียดเบียนกันอย่างนี้ ท่านมาอยู่ได้15 วันแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็
อืมมาหลอกฮอดพระมาใหม่
ไม่มาเลย ไม่มาเลยคือ คือท่านมาอยู่ใหม่
ผีมาเกาะกุฏิพระ
อ๋อ
พอหน้าต่างป๊อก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 มาสิตี 1ตี 2มันก็ออกมาเบิ่งบ่มีไผก็เลยบอกว่า
ครับ
อืม
ทีหลังจุดธูปจุดหยังแผ่เมตตาให้เขาหลังจากนั้นนะ
อืม
บ่เห็นมาเดะล่ะ
มีแต่ป่าเนาะ
อ
มีแต่ป่า
ืม
อันนี้
ขนลุกเลยเนาะ <chuckles> เพราะว่าบริเวณนี้ ของปู่นี่ก็อยู่ติดป่าช้าเลยอยู่ในป่าเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นติด ติดป่าช้า
ครับ
อืม
บ้านปู่ก็
ขนลุกอยู่เลยเนาะ
ตั้งแต่เลขออกก็ฝันติดกันเลยปู่ก็เลยเขียนไว้นะ
อืม
อ๋อ
บนนี่ก็คือ714
อ่ะเดี๋ยวจดก่อนนะครับปู่
อืมเดี๋ยวได้แล้วบ่ครูแป๊บ
พร้อมพร้อมแล้วครับปู่ครับ
แป๊บ 714
สามตัวใช่ไหมครับปู่
แม่น774
774
774
ครับ
794
794
อันนี้ตัวเด่นเด้
จ้ะ
ครับ
ตัวรองบานนี่ก็754
จ้ะ
704ตัวรองนะ
อืม
หลักเจ็ดบ่ค่ะ
แม่นหลักร้อยขึ้นหลักเจ็ด
ครับ
754 704คือตัวรองมัน แค่นี้บนเด้
อืม
กลับตรงๆเลยเหรอปู่
ตรงๆเลยตรงๆเลยบัดถ้าคนอยากกลับก็ กลับก็ได้ใช่ไหม
อืมสถิติเก่าเนี่ยแบบอย่างเงี้ย
อืม
ตรง
<coughs> เข้าบ่อยไหมปู่แบบตรงๆอย่างเงี้ยครับ
ๆเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อย
เข้าแบบตรงๆเลยเหรอครับปู่
ตรงๆเลยบ่อยบนล่างตรงๆเลยแต่งวดที่ผ่านมามันยังว่านั่นแหละนะ
ครับ
ตรงๆแล้วก็คล้ายๆกับว่าทุกงวดเลย บางครั้งเนี่ย บางคนอยากจะกลับไว้ก็กลับก็ได้ไม่เป็นไรแต่ตรงๆไง
อืม
ถ้าวิ่งเนี่ย นอน นั้นแหละจะวิ่งเท่าไหร่เป็นล้านเป็นอะไรก็ได้บนล่างมาแน่นอน
ครับ
เด่นมากเลยเพราะว่ามีเด็กโยมผู้หญิง มากราบมาไหว้ติดต่อกันตั้งแต่วันหวยออก
อืมเด่น
ครับ
ฝัน
สี่
ก็เลยเด่น4เลย4มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยบนล่าง
อืม
แล้วก็ ล่างเนี่ย มันจะมี43 43 63
ครับ 4363นะครับล่าง
แล้วก็ ตัวเด่นนะ
ครับ
แล้วก็ ตัวรองก็04
ครับ
24 14
อืมมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นั้น ใช่
อืม
43 63
ใช่เด่น
ครับเด่นใช่ไหมครับ43 63เนี่ยครับ
ใช่ ใช่แล้วก็04 24 14คือรองตัวรองนะ
อืมครับ
เอาล่างมันบ่ปู
ล่าง
ล่างนี่เอาตัวเด่นได้ค่ะปู
43กับ63นะ
43
43 63
ครับ
แล้วก็ตัว
ลอง
รองมัน04 24 14
04 2 4
ก็คือยังไงต้องให้ติด4
1 4
ใช่ติดสีมาแน่นอน
อื
เหมือนงวดที่แล้วว่า6มาล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ม ครับ
ก็มาจริง
โอ
ตามนิ้มิตนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าว่ามาคือมาแล้วก็ถ้าใครชอบวิ่งก็นั้นเลย
ครับผม
ส่วนมาก
อันนี้งวดที่8
งว
งวดที่9
ดที่9แล้ว
งวดที่ 9 นะครับ
งวดที่ 9แล้ว ใช่ แล้วก็ พอหวยออกปุ๊บกลางคืนก็ฝันเลยฝัน เห็นพระมาเห็นโยมผู้หญิงมาหาฝันไปแล้วก็ เลย พระมาบ่อย
ครับ
มาตั้งแต่นั่นแหละมา สนทนาธรรมมาหามาวนเวียนมาก็เลยตีเป็น พระเนี่ยก็ตีเป็น7ใช่ไหมล่ะ
ครับ
7 7 4
อืม
นั่นแหละ ตามนั้นแหละ
โอ
แล้วก็ถ้าใครอยาก
้
นั่นก็เอาไปเสี่ยงดูนะ
ครับ
ไปเสี่ยงดู
แต่ว่า3ตัวนี่คือตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
ตรงๆเลยจ้ะตรงๆเลย สามตัวตรงๆเลย
3ตัวตรงๆเลย
แล้วก็ถ้าเราอยาก ไม่โลภอยากซื้อ2ตัวก็ซื้อ
ครับ
อย่างนี้นะ เพราะว่า
อืม
มัน แน่นอนเผื่อ มันดังมากหรือยังไงแล้วเขาก็อาจจะ เข้า2ตัวอย่างนี้ก็ได้
ครับ
มันเป็นแน่ๆ
ส่วนมากเลขปู่เนี่ยจะเข้า3หรือว่าเข้า2ครับผม
เข้า2ตัวนะ
เข้า2ตัว
เข้า2ตัวไม่กลับตรงๆเลยเนี่ย
อืม
เข้ามา
ครับ
สามตัวนี้บ่ค่อยมาแม่นบ่ปู่
แต่ มาอยู่แต่ผิดงวดหนึ่งแล้วก็เข้าจังซี่นะ
อ๋
ค่ะ
ใช่เข้าอย่างนี้
อ
ส่วนมาก ปู่จะส่งทางไลน์ไปให้โยมโน่นทาง
ครับ
โยมมาขอมาอะไรแล้วก็เราก็นั้นไป
อืม
ไม่ได้มาให้อย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ลองนั้นดู
ครับผมไป
เอาไป
เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับผม
แล้วก็
อืม
นะ
ครับ
ไปดู
อืม ชุด
ครับเดี๋ยว
เต็มไปก่อนเนาะ
ใกล้ๆก็จะมาย้ำอีกรอบนึงเนาะปู่เนาะ
ย้ำอีกรอบ
อันนี้เป็นชุดเต็มไปก่อนเนาะปู่เนาะ
เต็มไปก่อน
ครับเดี๋ยวจะมาตัดให้นะครับ FC ครับ เดี๋ยวหลายๆชุดอันนี้เป็นนิมิตฝันนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเนี่ยปู่จะย้ำให้อีกเหลือแค่หางสองหางเองใช่ไหมครับปู่
ค่ะ นี่ สามตัวบนสองตัวล่างนะ
จ้ะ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 
อืม
จ้ะ
คะ
ครับ
นี่บนนะคะล่างเนาะค่ะ
นี่แหละครับปู่
ใช่ บนล่างเลยงวดนี้
โอ้
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
คือแสดงว่าฝันดีใช่ไหมครับปู่
ฝันดีฝันดี
โอ
ฝันนิ้มิตดี
ครับ นิมิตดีนะครับ
เข้าบนเข้าล่างเลย
เอา วันนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับ FC ครับชุดเต็มคืออันนี้ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวบนนะครับไม่ต้องกลับนะครับ นะฮะ นี่นะครับเอาชุดเต็มไปก่อนเดี๋ยวใกล้ๆวันปู่ก็จะตัดให้เหลือแค่หางเดียว
หางเดียวสองหางเลยนะ
2 หาง ไม่เกินนี้นะครับ
นั่นแหละ
อันนี้คือบนนะครับส่วนนี้ล่างนะครับ บางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมเยอะจังเลยอันนี้เป็นชุดเต็มก่อนนะครับเนาะเหมือนคลิปที่แล้วนะ เป็นชุดเต็มก่อนเป็นนิมิตฝันนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับผมเป็นนิมิตฝัน
ฝันไป
ก็คือว่าฝันปู่ก็จับใจความว่าก็มาเขียนไว้อย่างนี้แหละครับปู่
ใช่ ฝันเราเป็นแบบนี้ฝันเราจะมาแบบนี้แบบนี้ก็เลยเขียนไว้ไง
โอ้ครับผม
ตามที่ฝันนะ
ครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่9แล้วนะครับ FC ครับงวดที่9แล้ว
ใช่งวดที่ 9
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ